หมูเลยทุกคน
เอาหมูเอาหมูก็ได้
แม่นเอาหมูเอา
แต่เขาเอาไปกินมื้ออื่นได้หรอ ได้ยินบ่
ได้เขาเอาไปอุ่นเอา
ได้ได้ โอเค
นี่เดี๋ยวเขาจะถ่าเอาหมูแล้วทุกคน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมูหันหมูปิ้นด้วยเนาะ
แม่แม่น
หมูปิ้น เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าสิไป เขาเขามีโปรแกรมงัวปิ้น <laughs> งัวปิ้นซองโตพุ่นน่ะ เออเดี๋ยวมื้อมีโปรแกรมงัวปิ้นซองโตเลยอยู่
ได้กะเขาก็
พรพนาโศกไส้
จะซื้อเมื่อไว้เนาะ
พรพนาโศกไส้
สบายดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในซ่องสาวข้อมูลเมืองลาวคนเก่าคนเดิมทุกคนนี่ตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ที่ตลาดเนาะ ก็เป็นตลาดประมาณนี้ก็เป็นแบบขายของกินซุกเนาะนี่ ก็มีหลายๆร้านเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ไปซื้อเมื่อกินอยู่บ้านเนาะเอาไว้เอาไว้กินมื้ออื่นนะประมาณนี้ไป
โอเค เอาวันนี้มาเป็นตากล้องให้สาวขบวนเมืองลาวนะฮะอันนี้คือตลาดยังอันนี้
เบิ่งกัน นี่ อ้อตลาดอย่างเนาะ
ฮะ ตลาดแรงสโมสรโอ้ตลาดแรงสโมสรอันนี้ร้านประจำนี่
อ๋อ
เคยมากินแรกๆหลายปีเป็นร้านข้าวปุ้นแซ่บแซ่บ
อ๋อ นะครับเดี๋ยวเราจะเลาะเบิ่งกันนะทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นขนม
แซ่บไป
มีขนมหลากหลายเลย
ขนมมื้อนี้เขาจะ เอ่อสาวขบวน ห้องในเขาจะซื้อไปกินมื้อน้ำนะ
อ๋อข้างในดีกว่าเนอะ โอเค
เอาไปเบิ่งกัน
นี่อันนี้ก็เป็น
สบายดี
<laughs>
ขายยังลูกชิ้น มากินนี่บ่ลูกชิ้น
อ่ะ กะมัก
มักมักอยู่เดี๋ยวเขาย่างเบิ่งก่อนเออย่างเบิ่งก่อนตลาดสโมสรได้ตรงนี้นะ
<laughs> กะมัก <laughs> เราบังก่อนทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ อันนี้ซีนซีนงัวปะ
แม่น แม่นเป็นเครื่องในบ่เป็นหมู
มันคืออย่าง อ๋อหมูปะอ๋อมันจะเป็นมันจะเป็นเอ่อเอิ้นว่าเนื้อเปื่อย
แม่น
เนื้อเปื่อยเข้าใจได้เดี๋ยวเขาย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนเดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นน้ำหวาน
กะสิมีแนวกิน มีแนวกินก็คือมื้อนี้เฮาหาแนวไปกินเลยอ่ะอู้หอย
มีหอยพร้อม
เป็นแซ่บปะ
หอยเชอรี่บ่
ชุดชุดเท่าไหร่ เอาถุงละสิบพันเออเอาจากถุงนึงนะ ไอ้ถุงนึงเอาเก็บไปกินมื้ออื่นเอาเลือกเอาถุงไหน
อ่าเอาเอาถุงหนึ่งเอาถุงเดียวก็ได้ เอาถุงนี้ ซื้อถุงหนึ่งนะทุกคน
พอปะ
หรือว่าจะเอาอันนี้ไปนำบอกอันนี้ส้ม
เอาไหมแล้วแต่
อันนี้เป็นส้มหนัง เออ มีมีหนังนำ อ้าว ซื้อไปสองอย่างเนาะเดี๋ยวไปรอบเบอร์อีก
เป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดพันโอเคโอเคเอาถือไว้
สิบเจ็ดพัน
อันนี้เอาได้อันแรกกันวะ
ได้แล้วได้สองอย่างแล้ว
ได้อันแรกได้อันแรกทีนี้เข้า ผู้ได้ดำนะครับสาวเมืองลาวนี้กับมาพามาตรวจตลาดอันนี้เป็นตลาดเอ่อ เอ่อเนี่ยคือ
เอาอย่างแล้วลืมละ
ตลาด สโมสร
ตลาดสโมสรเนาะ
สโมสรกลางคืน ตลาดสโมสรกลางคืน
เป็นตลาดสโมสรทุกคน
สโมสรกลางคืนนะ โอเคเดี๋ยวจ่ายเงินก่อน
อ่าอีกหาหนึ่งนะทุกคนไปกัน จึ๊บจึ๊บ นี่มาเลาะแถวฮานอันนี้ก็เป็น ฮานแกงเนาะทุกคน นี่อ่อมอ่อมขี้เหล็ก
ได้ปะ
อ่อมขี้เหล็กอันนี้ทุกคน
เอาปะ
เอาซื้อมาซิมเหมาะ
ไม่กินอยู่ได้ อันนี้เพื่อนเนี่ย
ก็ซื้อลองอ่อมขี้เหล็ก
อันนี้แกงแกงขี้เหล็กกันวะเอาแน่เอาแน่เอา
แกงอ่อมขี้เหล็กแม่
มันอยู่ได้หลายมื้อใส่ตู้เย็นได้ได้เนาะ
อืม
เอาอย่างนี้เอางี้เร็วๆแซ่บๆเอาไปเลยสองอย่าง
อันนี้เป็นอะไรอย่าง
ตลาดสโมสรเอาไหม
อ๋อ
ตลาดสโมสรอันนี้ตลาดสโมสรกลางคืน โอ้ ตัวเลยน่ากิน
เอาอย่างดีทุกคนเอาอย่างดี
อ่าสาวข้าวม้วนเอาเลย ตัวเลยน่ากิน
อันนี้บอกอ่ะอันนี้ไม่อย่าง ต้มปอด หรือว่าจะเอาต้มปอดทุกคนเอามากินมื้ออื่น
เอาได้ได้
เอาต้มปอดเนาะ
ต้มปอด ต้มปอดแกงขี้เหล็ก
ปอดกับแกงขี้เหล็ก
ต้มปอดแกงขี้เหล็กอยู่นี่โอ้สุดยอดเลยอ่ะคุณว่ามีแต่เนี่ยแซ่บๆอ่ะเฮากับบูเฮาสิเลิกกินอ่ะ
แม่น นี่เอาต้มปอดเด้อ
ต้มปอดนะโอเคเดี๋ยวกันเบิ่งทางคุณนำ โอ้บอบออันนี้เก็บไปกินมื้อ เก็บไปกินมื้อนะ เก็บไปกินมื้อ ที่นี่กะกับน้องสาวนะฮะ สองเอ่อ สาวข้าวม่วนเมืองลาวอู้ใด
หอยหอยสลี
กินมื้อมื้อเอาไปฝากเอ่ยเผินฝากเอ่ยเผินรับรองเอ่ยเผินอิ่มเลยมื้อเอาเท่าไหร่ฮะ
พอดีซาวพันนะทุกคนนี่ซาวพัน
สาวพันนะ สาวพัน
ซาวพัน
สาวพัน
อ่าตอนนี้ก็เฮาก็ซื้ออ่าไปประมาณสี่อย่างนะทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ่งอีกว่ามีอีกอย่างขายแน่เนาะก็คือยังบ่ทันเลาะสุดเนาะปาปี้มานั่งพี่ทุกคน
โอ้น่ากินมากเลยครับส่วนมากจะเป็น
นี่มีแต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลยก็คือแบบเห็ดหลายๆหลายๆอย่างหลายๆอย่างเลย
ส่วนมากจะเป็นอาหารสำเร็จรูป เอาไปเบิ่งกัน
ทางนี้ก็จะเป็นซีนแห้งเนาะเป็นลาบเป็น ก้อย ก้อยหอยแดงหอยเชอรี่แม่น
หอยหอยห้าก็มีแล้ว หอยห้าก็มีหรอ
ทางพี่ทางพี่
น้ำพริก
เป็นหมู
เอาเดี๋ยวยางเบิ่งโอ้ตรงนี้ หมู
หมูหมูหมู
อุ้ย หมูหันเอาบ่เอาบ่
อุ้ย น่าจะหมูเลยทุกคน
เอาหมูเอาหมูก็ได้
แม่นเอาหมูเอา
แต่แต่เขาเอาไปกินมื้ออื่นได้หรอ ได้ยินบ่
ได้เขาเอาไปอุ่นเอา
ได้ได้ โอเค
นี่เดี๋ยวเขาจะถ่าเอาหมูแล้วทุกคน
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมูหันหมูปิ้นเห็นบ่
แม่นแม่น
หมูปิ้น
แม่น
แต่มื้ออื่นเขาสิไป เขาเขามีโปรแกรมงัวปิ้น <laughs> งัวปิ้นสองโตพุ่นน่ะ เออเดี๋ยวมื้อมีโปรแกรมงัวปิ้นสองโตเลยอยู่
<laughs> ได้เลยกะเขาก็
พรพนาโศกไส้
จะซื้อเมื่อไว้เนาะ
พรพนาโศกไส้ ที่ได้ไปเบิ่งโง่ปิ้นกันแต่เมื่อกี้เฮากับเบิ่งหมูปิ้น
อ้าว
หมูปิ้นนี้ก็กรอบกินได้เลยนะกินมื้อนี้ก็ได้
อันตัวดีนะ
หมูขีดละสามสิบพันกิโลละสามแสนเจ้า
อ๋อ อ๋อกิโลละสามแสน
ขีดละ
ขีดละสามสิบพัน
สามสิบ
ที่ละสามสิบพันเอา
เอาสองสองขีด
เอาแสนหนึ่งมักซีนฤดู
เอาสองขีดบ่
เอาสองขีดก็ได้
ข้าง
เอาสองขีด
เอาสองขีดเด้อ
เจ้าซีนฤดูข้าง
เสียเลยเอาตัวไหนเอาชิ้นใดก็ได้
เอา ดูข้างเอาดูข้างเอา
เอาแล้วแต่
เอาแบบมีกระดูก
โอนได้ แบบนี้มักบ่
เอานะก็ได้เอา
ตัวนี้จะเป็นสามสามแสนหนึ่งเด้อคนน้อยเด้อกายเด้จังน้อยเอาซอยเลยบ่
โดยโดยโดยเท่าไหร่อ่ะนะ เอาเอาเลยเอาเลย
เจ้า
เอาเลย เอาซับ
ซื้อแนวละอย่างนะทุกคน ซื้อมากิน <laughs> ซื้อชิม
ไอ้เท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้เก้าสิบพันเจ้า
อ๋อ
เขาสิบพัน
เก้าสิบพัน
เก้าสิบ
โอเค
ไปได้แล้ว
เป็นหมูหมูหันหมูหันหมูหัน
ไปไปได้เรียบร้อยแล้วได้ไปทั้งหมดห้าอย่างทุกคนก็คงจะพอแล้วทุกคน
พอแล้วบอก พอเนาะ
พอแล
โอ้เคกินมื้ออื่นอันนี้
วนี่ เอาไว้กินมื้ออื่นเนาะ
แก้วเด้ได้หรือเปล่าหาแก้วนะ
แจ่วได้แล้วนี่ได้แล้ว
แก้วได้หรือเปล่า อันนี้แก้วอย่าง
เจียวขิง
โอ้แก้วอันอ๋อเอามีแกงขี้เหล็กโอเคกูยังแก้วเข้าไปตามหมดก็ได้
ว่ามีแจ่ววันนี้ <laughs> นี่ก็ได้
เออเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า ฮะ
แก้ตัวนี้ให้
อ๋อแก้วแก้วได้ละ
แม่ได้แล้วดู
อ๋อเอาเอาว่าแก้วเอาไปกินครับข้าวมื้ออื่นนะ
อ๋อ
แก้ว
ไป
กะปิแก้วอย่าง
ไปรอทางหน้าเนอะ
เอาครับเดี๋ยวออกจากตลาดตรงนี้นะฮะ
ออกตลาดออกจากตลาดก่อนแป๊บนึง
จาก คึกคืนมากซึ่งเป็นตลาดค่อนข้างจะ ใหญ่นะ เออน้อยน้อยแต่ว่าของกินหลายว่าธรรมดาเลยฮะ
กระทัดฮัดแต่มีทุกอย่างครบนะทุกคน มีทุกอย่างครบเลยก็คือ ทางขนมทางของคาวของหวานก็ครบเลย ไปได้แล้วได้แล้วไปที่รถกันทุกคนนี่
อาโซโซเอฟซีดู
เข้ากะ
ทีนี้พาน้องมา
ได้ไปอ่าเป็น
หมูปิ้น
หมูปิ้นแล้วก็
หมูปิ้นส้มผักหอย
อ่าส้มพัก หอย
เอ่อเนื้อขี้เล็กโอ้สำนี้
แม่นแล้วก็ต้มปอด
โอ้โหโอ้โหตึงแน่นอนกินเบิร์ดนี้ตึงแน่นอนโอเค
วันเลยวันเลย
เอาสำนี้เนาะ
แม่เท่านี้ทุกคน
ได้เนาะอันนี้เลี้ยงกินมื้ออื่นเลี้ยงกินมื้ออื่น
<laughs> ได้แล้วนะไว้กินมื้ออื่นนะทุกคนเรากลับมาซื้อ
ส่วนส่วนอันนี้เดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนๆเลาะให้มันแรงอีกคืนนี้เนาะ
แถวแคมของประมาณนี้
คือเราเบิ่งแสงสีเพื่อนเราเบิ่งแสงสีเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารเดี๋ยวนี้ผมพูดให้ดำได้มาเจอกับเอ่อ
แม่ สาวขโมยเมืองลาว
เอ่อสาวข้าวม้วนเมืองลาวนะครับน้องน้องน้องสาวนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆทุกคนนะครับชมบรรยากาศนครไกรสอนพรหมวิหารกันครับเดี๋ยวเราออกจากตลาดตรงนี้ก่อนนะครับ
จะพาทุกคน
ของกินเยอะมากเลยนะฮะ
นี่ตอนนี้ก็คือเราได้อยู่ที่อ่าอะหยังเนาะทุกคนเจ้าฮ้องว่าเป็นสวนสาธารณะแล้วเป็นอยู่ใกล้แคมป์ของเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะ เป็นองค์พญานาคเนาะแต่ว่าเรายังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีชื่อว่าจังไดเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองอ่านชื่อเพิ่นเบิ่งเนาะแล้วก็ไปเบิ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะไปก็เราก็ต้องได้ซื้ออ่า ดอกไม้เนาะเป็นอันนี้เนี่ย นี่เป็นธูปเป็นเทียนเนาะเพื่อไปกราบไหว้นะทุกคน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่เราก็จะไปไหว้เราต้องซื้อธูปก่อนเนาะ อ๋อเอาแนะนำเราต้องเอาแบบไหน ต้องเอาอย่างไปเนี่ยอ๋อขันห้า ขันห้าก็คือสิบพันทุกคน อันนี้ก็คือห้องขันห้า และต้องซื้อน้ำไปเองเนาะ
น้ำสองอันห้าพัน
อ๋อสองอันห้าอันหนึ่ง
อันหนึ่งสาม
อ๋ออันหนึ่งสามพันเนาะนี่ เราก็จะได้เอาขันห้ากับน้ำแดงนะทุกคนเพื่อไปถวายให้เพิ่นเนาะ จะขอทอก่อน <laughs> นี่ จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนพอดีเป็นสิบสามพันเดี๋ยวเราจะขอคนจ่ายเงินก่อนนี่ตอนนี้ก็คือเราได้ขันห้าแล้วทุกคนและกาน้ำแดงเนาะเพื่อไปกราบไหว้องค์อ่าพญานาคนะทุกคนเดี๋ยวจะให้ เบิ่งว่า ท่านมีชื่อชื่อว่าจังไดเนาะองค์พญานาคเนาะทุกคน นี่ ก็มีชื่อว่าพญานาคองค์ที่บดีเนาะ ขันธบุรีเมืองกระสอน สิหนาคราชนะทุกคนก็จะมีบทอ่าบูชาเนาะพญานาคเนาะเพื่อขอโชคลาภเป็นประมาณนี้นะทุกคน องค์พญานาค ก็เป็นองค์สีขาวนะทุกคนก็องค์ใหญ่เลย เดี๋ยวจะให้เบิ่งไกลๆเนาะ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็จะสุดฮอตปูนทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นศิลาจารึกนะทุกคน เป็น ศิลาจารึกการก่อสร้างพญานาคนะวัดใหญ่เนาะก็ จะมีเจ้าพ่อเจ้าภาพเนาะก็เป็นลายซอกลายสื่อเนาะ อันนี้ก็เป็นศิลาจารึกนั่นเองเดี๋ยวตอนนี้ก็เราจะไปอ่ะ
สาวฝรั่งเศส
ขอ อ่าบูชาเนาะก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนก็มีคาถา
ใช้กับ ให้สองคนนี้เขาเดินไปก็ได้
นี่ตอนนี้ก็คือเราได้กราบไหว้องค์พญานาคไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือ ได้ขอพร <laughs> กาท่องคาถาเนาะก็เต็มที่เลยเต็มสติง <laughs> นั่งยองๆอย่างนั้นกับเฮาก็ท่องคาถาเนาะก็มีคำแบบ คำบูชาเนาะคำแบบเป็นคำคาถาประมาณนี้เนาะทุกคน องค์พระธาตุเออบ่แม่นองค์พญานาคของเพิ่นก็คือแบบองค์องค์ใหญ่มโหฬารเลยทุกคน ก็จะปิ่นหน้าไปทางที่ไปทางมุกดาหารเนาะตอนนี้ก็คือ เราได้กราบไหว้แล้วก็รู้สึกแบบ สบายใจแล้วก็ ผ่อนคลายรู้สึกรู้สึกดีนะทุกคนทุกครั้งที่กราบไหว้อีหยังก็คือ รู้สึกใจโล่ง รู้สึกดีดีนะทุกคน นี่เราก็จะ จะออกจากบ่อนนี้แล้วก็คือจะไปหากินข้าวเนาะ จะไปหาเลาะอ่ากินข้าวห้องท้อง ตอนนี้ก็คือกะค่ำๆแล้วประมาณเจ็ดโมงแล้วหกโมงเจ็ดโมงแล้วทุกคนนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอะวิวน้ำน้ำโขงน้ำโขงเนาะนี่ ทางมุกดาหารก็แบบคึกคืนเลยตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศทางฝั่งพุ้นนะทุกคน นี่ เขาก็จะยังบ่ทันไต่ไฟหลายปานใดนะทุกคน นี่ ชู เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะกระเจ้ากำลังอ่าส่วงเฮือเนาะทุกคน นี่ ก็คือกำลังซ้อมส่วงเฮือเนาะตอนนี้กะ นี่เขากำลังวอร์มร่างกาย <laughs> ก็คือใกล้ใกล้จะฮอตยามแล้วฮอตยามที่ก็ เป็นบุญส่งเฮือเนาะทุกคนเขาก็จะได้วอร์มร่างกายแล้วก็ซ้อมเนาะการแข่งขันนะทุกคน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวกันเลยทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือท้องห้องแล้วไปไปกันเลย